อะไรคะ อะไรครับคุณ คุณพิริทัศน์ อันคือ ครับ หนูอึอึ ใช่ไหมครับ อึอึใช่ไหมครับ อึเสร็จแล้วก็เลยบอกมาม่าใช่ไหม บอกมาม่าไปล้างตูดให้หน่อย ใช่ไหม แล้วก็กินนมใช่ไหมเนี่ยกินนม ฮะ ล้างตูดไหม เช็ดตูดตูดไหม เช็ดไหม ฮะ อืม อ๋อ เปลี่ยนชุดเหรอ เปลี่ยนชุดใช่ไหม เช็ดตูดตูดไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่พี่คนเก่ง อันคือคนเก่ง อื้ออีกไหม อื้ออีกไหมครับ อันคือ อ๋อ ฟังเสียงพี่ภูนี่เอง โอ้ยพี่ภูได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว ฮะ โอเค โอเค
ขึ้นเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวภูจะเปิดอันนี้แล้วก็ยิง
อ้าว พี่ภูมาอีกแล้ว พี่ภูจะเปลี่ยนอึๆให้พีพีไหมเนี่ย ไม่เหรอ ฮะ อึเสร็จยัง อึอึเสร็จยังอ้าวชื่อจ๋า โอ้ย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  โอ้ย ไม่อมนิ้วหรอก ไม่อมนิ้วหรอก อ้าวคือ โอ้โห ถีบใหญ่เลยไหน อ้าวคือ อ้าวคือจ๋า บนบนแล้วบนแล้วบนก่อน เช็ดตูดหน่อยค่ะ บอกมามาสิ มามาเช็ดตูดตูดหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่พี่ขึ้นเก่ง พี่พี่ขึ้นเก่ง อันคือ อ่ะไปเช็ดตูดกันนะ เช็ดตูดไหม เช็ดตูดตูดนะ